วันนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้องคอปเตอร์ของอาเพนนะคะ พ่อบ้านของอาเพนฝันได้เลข6ตัวจำได้แค่3ตัวท้ายนะคะน้องคอปเตอร์งวดที่ผ่านมามือเลขออกเขียนให้3ตัวแต่ว่าปากเพิ่นบอก00นะคะเลขออก00ลางวดนี้บอกอีกแล้วนะคะเป็นเลข2ตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดเบิ้งไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาหาน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์รับมันบ่า
หลับ เพิ่งนอน เล่นเมื่อยคักแล้ว
อันงวดที่ผ่านมาคือได้ยินข่าวว่ามือเลขสิออกเพิ่นบอกหยังก่อน
00
มีคนซื้อบ่
บ่ซื้อ
โอ้ย
บ่มัก
เอาบอกเจ้าเจ้าสิซื้อนะ00ถามแหน่นั่น
เฮาก็หวานเว้าเล่นแล้ว00เนาะผู้ใดสิมัก
เขียนเลขให้แหน่ จุนจุนแต่ว่ามือไปเขียนเอาตัวอื่น
เขียนให้ตัวอื่นแต่ว่าปากบอก00
เขียนอัน638
ที่เว้าให้หนูเราไปลงคลิป638เด้อ
แมน แมน อยู่นี่ลานของกัน เจนหอจอยเอิ้นเที่ยวมาหับเอาของนั่นแหม่พระวัดบอก อันบัดนี้ผู้อ่านเลยว่าเลขสิออกตัวได้สิแต่เงินใส่ซื้อนม แต่ว่ามือเขียนแต่ว่าปากเว้าจุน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 
บ่มีคนซื้อจักคน
บ่มัก
ซื้อแต่
ผู้ใดก็บ่มัก
638
แม่น
แม่
ไปซื้อถือแต่638ว่าสินำ638อีก
เออแล้วงวดนี้เพิ่นตีทะเบียนรถคันใดอ่ะ
บ่ต่อยขั้นได้เลย
เอา แล้วเพิ่นบอกตัวใดงวดนี่
เว้าก็บ่เว้า
เอา
เขาเจ้ามาถามมาเลขออกตัวใด เฮ้อ เฮ้อ บ่ซ้ำนี่
เอา สิตาม
ก็สิตาม38แต่ว่าอั่นก็ฝันเห็นเขาสองคืนแต่ว่าไปกับปูกับอาคืนแรก
จ้า
บัดนี้คืนที่สองก็อยู่กับปูอีก ปูสิเฮ็ดแหไปตึกป่า หลานสิตกกันใดคือบ่จับเอาแน่ว่าซั่น ก็บ่ทันตกดอก ก็อยู่เทิงเฮียนคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าจักเฮียนผู้ใด บ่ฮู้จักเลย
แต่ว่าเลขสิตามนี่สิตาม638คือตาม3
แม่นสิตาม638แต่ปู่เพิ่นฝันได้นั่นว่ามีคนมาบอกนั่น6ตัวแล้วแต่ว่าจำได้3ตัว178
อืม
ผู้ชายผู้นั้นว่าไปให้ยายเพ็ญเด้อเสียงว่าซั่น
อ๋อบอกให้เมียเอามาเสียง
แม่น ก็บ่ทันเสียงก็บ่ทันซื้อแหม ก็เลยบ่ทันมั่นใจ ก็เลยสิเสี่ยงเบิ่งกันว่ารอเลขออกก่อน แต่ว่าเมื่อคืนนี่อั่น ฝันว่าอั่นผู้ชายผู้หนึ่งว่าเลขงวดนี้มันสิมี6อยู่เด้อ
อืม
แต่ว่าจักหกหยัง
หกยังล่ะเฮ้อบาดนี้
ป๊อบคือสิมาดูเนี่ย
จัก
หกมาหลายงวดคักล่ะ
เว้าแล้วเพิ่นก็หัว
อืม เจ้ามักหกยังมันเจ้าสิเอายังใส่อ่ะ
ฮักมัก 60
อืมเพิ่นมัก60เด้อพี่น้องเด้อ
อาเพนมา60
แต่ว่ามัก60
พี่น้องได้หกตัวเดียวมันจับศูนย์ใส่พี่น้อง
อืม ให้ใจนั่นมากนั่นมาก60อันมัน638นั่นว่าสิตัดลิ้นเอา
เลขตามเนาะพี่น้อง
เลขตาม638
แม่นสิตาม สิตัดลิ้นเอา
60มาจากไหนอ่ะคือมา60
ฮะ
มาจากไหนเลข60คือมา
มาก60เนียน กระสุนใน ผู้ปูเพิ่นนี่ล่ะ
จ้า
เที่ยวร้านไป แล้วก็ว่าปล่อยร้านจังสันจังจี้กระดา
แสดงว่ามันศูนย์แต่มันต้องมีศูนย์เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ศูนย์ให้พ่อบ้าน
พ่อบ้าน
ว่าดอกเลขงอนที่ออกบนอีกเนาะ
ก็บ่แน่เด้อล่ะ
แม่นบ่ เนาะ
ตั้งแต่มันออก00มาเนี่ยอีหยังออกได้เบิดเนาะว่ายังไงซะ เลขผมเป็นตาออกก็ออกเนาะจ้ะ
แต่ว่าอั่นวัง2-3มื้อนั่น คุยกับพี่น้องเพิ่นโทรมา เพิ่นเลยว่าอั่นคือได้ยินข่าวว่าอั่นได้ดีคักแท้น้ำหลานว่าซั่น
จ้า
อันบักหามเลขออกตัวใด เจ้า เจ้าหยัง ได้ยินอยู่ดิเจ้า จักสิแม่นบ่แม่น <laughs> จังว่าบ่ทันได้นั่นนี่
ไม่
รอใส่เขายำมือสุดท้าย
ออกเก่าๆนี่เจ้าก็ข่อยบ่ต้องกินข้าวเด้อ
งวดว่าหันบอก 00งวดนี้บอก99มันออก99หนูก็สิงึดอยู่ล่ะแจ้งว่าสิบ่กินข้าวเลขออก 99
เขาจะบ่กินข้าวเขาเรียกออกเก่าๆเขาจะบ่กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นพยานเด้อ
อ๋อสรุปว่าน้องคอปเตอร์บอก99
แม่น
อื
อันผู้เพิ่นฟังนำนั่นเพิ่นว่าได้ยินอยู่เด้อว่าเก่าเจ้าว่าซั่นว่า
ม อืม
ใกล้มื้อสิไปหาอยู่เด้อว่าซั่น มันโทรมาคุยกัน อันสิไปหาอยู่เด้อ อันบอกยายถือเด้อ ครับ เพิ่นว่า เอ้ยว่า
สรุปว่างวดที่ผ่านมานี่มื้อเลขออกเพิ่นบอก00หนูโทรมาอาว่าเพิ่นเขียนให้638เนาะ แต่ว่าปากเพิ่นบอก00บ่มีผู้ใดซื้อจักคน งวดนี้เพิ่นบอก99เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิอธิบายเลขอาเพ่นจะตามน้องคอปเตอร์เขียนให้งวดที่ผ่านมา638งวดนี้เพิ่นเลยจะตาม แล้วเลขปู่ของน้องคอปเตอร์คือ หรือพ่อบ้านของอาเพ่นนี่เพิ่นฝันได้6ตัวจำบ่ได้จำได้แค่3ตัวท้าย178นะคะ ส่วนตัวอาเพ่นเพิ่นว่าเพิ่นมัก60น้องคอปเตอร์งวดที่ผ่านมานี่บอก00มือเลขออกมืองวดนี่บอก99พี่น้องผู้ใดสิซื้อบ่นี่99 มีคนสิซื้อนำบ่นนทิยาคือบ่มักแต่เลข99แต่ว่ามันเคยออกอยู่เด้ เคยออก
เออเก่าๆมันก็จะใครกับ00อยู่ดอกพูดว่าบ่หลายกันเลยแม่นบ่ล่ะ
เว้ ยอย่าว่าตัวถ้าเลขเพิ่นผู้บ่มักก็บ่มักอีหลีเด้
โอ้ยความคิดหนูว่าเลขออก00คือเพิ่นล็อกให้เจ้ามือนี่แหม
แม่น
ล็อก
มันลอกให้คนขายลอตเตอรี่
คนขายลอตเตอรี่ถูกโดยที่ไม่
อืม
ได้โดยที่บ่อยากได้แม้ว่า
แม่น
เลขขายบ่เบิด00ขายบ่เบิดเท่าใดก็ได้เท่านั้นเลย
เอาพากันเข้าเบิ่งอยู่บ้านว่าสิหาลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะ
อื
638นี่ล่ะ
ม
บ่มีแผงใดก็มีแต่00กับ01
ก็บ่เอา
บ่เอาจักใบเลย
อืม
เบิ่งอยู่ในกล่องซะ
ขายบ่เบิดเขาเจ้าก็ได้เนาะ
นี่แล้วก็เลยมันย้อนบ่มักนี่แหล้ว
เลขบ่มัก
เออหมูว่าบ่ได้ดอก
ป้าจะได้จังว่า 99 เนาะ
00เนาะไผสิไปมักเลข00 มันบ่เอาดอกจ้ะ
อันจักจังใดล่ะเพิ่นจังไปเว้าคุยแต่อัน
อืม
บักหามเฮ็ดไดอันยายคือได้ยินว่าปล่อยตัวดีคักแท้ให้ยายนำในเปียงเจ้า เจ้าหยังเจ้าเจ้า
อืม
โอ้ยเขามันออกเก่าๆข่อยจะบ่กินข้าวเขาบอกเลยข่อยจะกินมาม่าแทนข่อยจะบ่ซื้อ
สามตัวนากัน เพิ่นบ่มัก190ใส่ก็ได้
อืมจ้ะอืม
อัน ขึ้น 178 คือ
อีนี่แหล้วเว้าเว้าเรื่อง
งวดนะ
078เลย
บอก
อืม
บอกงวดที่ไปฮอดพฤศจิกาดีกว่า
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มันเป็น
งวด
เออ
สงสัยบ่
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
เพิ่น
1กับ0
บ่ค่ะ
สิออก
นี่ล่ะ
ฝัน
นี่แหละ
ตัวหน้า
นั่นเตี้ยหน่อยๆเตี้ยบอก
แต่ว่า 78เนี่ยบอก
อันน้อยนั่น
คักๆเลย
อ
เก้าเก้า
ื
เจ้า
ม
ว่าแล้ว
ผู้ปู่เพิ่นฝันได้นี่ มัน178หรือ
อืม
078นี่ล่ะขับค่าอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้6ตัวจำได้แค่ 3 ตัว
หกตัวชื่อได้อยู่มันตัวหน้ามัน101
แม่น
อืมจำได้ข้างหน้าวันน่ะ 101
ว่ามัน 010แล้วก็มา178ที่ว่าอะไร
แต่ว่าแต่แท้คือจำได้ค่ะคือ178แม่นบ่
ว่า178
โอ้หนูลงให้แต่3ตัวท้ายลงให้หมด6ตัวก็สิหาซื้อบ่ได้ดอกพี่น้อง
สองตัวก็ต้องลงแต่สามตัวท้าย
หนูลง3ตัว
อันเพิ่นบ่มัก1 กับ0 ใช้
สรุปว่าอาเพียนเพิ่นจะตามตัวเก่า
เออ
แทน1 ก็ได้ค่าเขาเจ้าซื้อ
ที่น้องคอปเตอร์เขียนให้งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายเพิ่นเขียนให้638เพิ่นเลยจะตามงวดนี้สำหรับเลขปู่ของน้องคอปเตอร์หรือพ่อบ้านของอาเพียนนี่เพิ่นจำบ่ได้นะคะเลข6ตัว ฝันได้6ตัวจำได้แค่ตัวท้าย3 ตัว178อาเพียนมันจะตาม60นำน้องคอปเตอร์งวดที่ผ่านมามือเลขออกบอก00งวดนี้บอก99พี่น้อง นะคะพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แล้วมันสิเบิ่นอีกอยู่บ่งวดนี้นะ
โอ้ยมันออกได้หมดเด็กนะตั้งแต่มันออก00มานี่บอกตรงๆจ้ะ
ตาพัดนายกผู้นี้ เลขบ่มั่นคงคือถ้าประยุทธ์ ถ้าว่าเก้ามาก็เก้าตลอดแม่นบ่
อื
ในหกมากก็หก
ม
อันนี้หกมาก็สิมาตลอดก็แม่นอยู่บ่
มาตลอดจ้ะ
ซั่นเด้
แปลกอยู่เด้อเนาะ
หกมาจากงวดเหลา
เป็น 10 แล้ว
หกนี่หลายงวดคักอะดิ
ตั้งแต่ 67ผู้เจ้าก็ไล่มาตัว
บ่ข้างมันมี6 4 6หยังอยู่ข้างล่างเด้มันจะไปขึ้นข้างบนแต่ว่า
อืม
แล้วงวดนี้
ขึ้นข้างบนมานี่หลายงวดแล้ว
หกกับเก้าตัวเดียวกันแล้ววะ
อืม
โอ้กับเก้าก็ตัวเดียวกันล่ะยังว่า
อะไรคักแล้ว
มันนำอยู่ล่างตั้งหลายงวดแล้วพอขึ้นข้างบนมาเรียนมาอยู่นี่4งวดถึง5 งวดแล้ว6
พูดถึงอะไรบาทลูก 50บาทเจ้ แข็ง
เออ
อยู่บนน่ะ
เอ้ยว่าผู้ชายผู้นั้นเว้าละว่า
บอกโซ่มาโอโซ่ไหม พระเอกเลย
บ่ ว่างวดก่อนที่ข่อยฟันเนาะ662น่ะแม่
เลขงวดนี้ หกมาอีกเด้อว่าซั่น
แม่น
อืมหกยังมีอีกเด้อเดี๋ยวอ๋อ
หกหยังบัดนี้ เว้าเลยแล้วก็หัวก็ยิ้ม
อืมบ่บอกว่าหกหยังเนาะ
เออกูอย่าทื่น 60นั่นแหละใส่
เนาะ
ก็บ่แน่นะมาได้ทุก
แม่นอยู่
แม่นบ่ก็ซั่นน่ะ
โต
แม่นจ้ะ
มันบ่บอกตัวอีกตัวแม่อันบอกหกตัวเดียวแล้วก็นั่งหัวล้อแม่
อื
จะเอาหยังมาใส่เนาะ
ม เพิ่นบอกว่าหกมาบนหรือมาล่าง
ว่างเปล่า
ฮะ
เพิ่นบอกว่าหก
เพิ่นบ่บอกว่ามาบุญมาลางว่าหกมาอีกเด้องวดนี้ว่าซั่น
อืมมีแต่หัวบ่บอกว่าหกบนหกล่าง
แม่นเว้าแล้วก็หัวยิ้ม
บ่คันบอกว่าหกล่างเฮาบ่มีตัวใส่เฮาวิ่งหรือเฮารูดเอาก็ยังคาอยู่เด้เนาะ
อันก็ยังว่า โอ้ยมานั่งยิ้มสิกูสิตีเป็นแปดท่อนตัว
อื
อืม
ปากก็เป็นแปดแม่
ม ตีได้หลายอย่าง
เก้าพอดี
เออ
699ใส่กับเด็ก
ใส่กับเลขนี่วะ
อ่า
โอ้หกตัวเดียวเก้าเก้าของหลาน
เออ
โอ้ใส่กันเลย
อ๋อ
ใส่กันเลย
ก็บ่แน่เด้เนาะก็บ่แน่อ้า
แม่
เอาเนี่ย
ขอบคุณนะเพิ่นหลายๆเด้อค่ะให้โชคให้มานำกันเด้อ
ลงทุนเลขลาวหรือเลข
ให้มันหมานเด้อเออเพิ่นว่าหกกับเก้าใส่น้ำกันเลย